พอดีผมได้ไปเจอบันทึกการระบาดของหอยเชอรี่ในประเทศไทยที่กรมประมงจัดทำขึ้น แล้วมันก็ดูแตกต่างจากข้อมูลทั่วไป รวมทั้งที่ผมเคยทำให้ดูไปด้วย ก็เลยเอามาเรียบเรียงใหม่เพื่อเอามาเล่าให้ฟัง ผมว่าข้อมูลในส่วนนี้น่าจะละเอียดที่สุดแล้ว หวังว่าจะชอบกัน ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า หอยเชอรี่ที่เข้ามาระบาดในประเทศไทย ปัจจุบันหอยเชอรี่จัดเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสายพันธุ์เอเลี่ยนที่เลวร้ายที่สุดในโลก เพราะแบบนี้จึงรับประกันพลังทำลายล้างของหอยชนิดนี้ได้เลย แน่นอนว่าหอยเชอรี่ไม่ใช่สัตว์ท้องถิ่นของประเทศไทย และหอยเชอรี่ที่เข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกก็ไม่ใช่ชนิดเดียวแต่เป็นสองชนิด หนึ่งคือหอยเชอรี่ปาวาเซียคานาริคูราตา สองคือหอยเชอรี่ยักษ์ปอมาเซียกิกะ ทั้งสองเป็นหอยฝาเดียวที่คล้ายกับหอยโข่ง แต่ร่องของเปลือกที่วนรอบตัวจะเป็นร่องลึกมากกว่าหอยโข่ง ทั้งนี้เส้นทางการนำเข้าเริ่มมาจากประเทศอาร์เจนตินา แล้วนำไปเลี้ยงที่ไต้หวันระหว่างปีพศสองห้าสองสองถึงสองห้าสองสาม จากนั้นจึงนำไปเลี้ยงต่อที่ฟิลิปปินส์ในปีพศสองห้าสองห้า ก่อนจะถูกนำมาในประเทศไทยในปีพศสองห้าสามสอง โดยเป้าหมายในการนำเข้าก็เพื่อใช้เป็นอาหารเลี้ยงประดับตู้ปลาและเพื่อกินตะไคร่น้ำ มาถึงตรงนี้หากเป็นบันทึกที่สื่อทั่วไปนำเสนอ ความผิดของการระบาดจะมีน้ำหนักไปที่วงการปลาสวยงาม แต่ในบันทึกของกรมประมงกลับต่างออกไป เพราะหลังจากการนำเข้ามาก็มีการตั้งฟาร์มเพาะเลี้ยง ซึ่งเกษตรกรมีเป้าหมายที่จะส่งออกโดยเฉพาะไม่ได้มุ่งหวังตลาดในประเทศมากนัก แต่มันกลับไม่ได้รับความนิยม ขายไม่ออก สุดท้ายเจ้าของฟาร์มก็ปล่อยหอยเชอรี่จำนวนมากลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ ต่อมาก็เริ่มระบาดรอบพื้นที่กรุงเทพ ขยายไปทั่วภาคกลาง หลังจากนั้นก็พบทั่วทุกจังหวัด หากมองเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพในช่วงปีแรกๆของการระบาด ต้นข้าวถูกทำลายไปอย่างน้อย ห้าหมื่น ไร่ ยังไม่นับพืชน้ำชนิดอื่นๆ โดยจากการศึกษาพบว่าหอยเชอรี่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัว สามารถกัดกินต้นข้าวหนึ่งไร่ให้เหลือแต่ตอได้ภายในหนึ่งคืนการวางไข่ที่น่าสะพรึงกลัว แม้หอยเชอรี่จะอาศัยอยู่ในน้ำ แต่พวกมันไม่ได้วางไข่ใต้น้ำ แต่จะวางไข่ในที่สูงจากน้ำประมาณ สามสิบ เซนติเมตร หรืออาจมากน้อยกว่านั้น โดยจะวางไข่ในช่วงกลางคืน โดยจะใช้เวลา หนึ่งถึงหก ชั่วโมง พวกมันสามารถวางไข่ได้ครั้งละ สี่ร้อยถึงสามพัน ฟอง ไข่ใหม่ๆจะเป็นสีชมพูสดเกาะกันเป็นก้อน และจะค่อยๆซีดลง จนกลายเป็นสีขาวภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน หลังจากนั้นลูกหอยที่มีขนาดเท่าหัวเข็มหมุดก็จะหล่นลงน้ำและมันก็จะเติบโตอย่างรวดเร็ว พวกมันจะเริ่มกินพืชน้ำที่อ่อนนุ่ม และเมื่ออายุครบ สาม เดือน ก็จะกลายเป็นหอยที่เติบโตเต็มวัย พร้อมที่จะผสมพันธุ์ หอยเชอรี่สามารถวางไข่ได้ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน และหากไม่ตายไปซะก่อน ก็จะวางไข่ต่อไปแบบนี้ไปอีก สาม ปี ทั้งนี้มีข้อสังเกตว่าหลังจากที่หอยเชอรี่ระบาด ทำให้พบหอยขม หอยโข่ง และหอยท้องถิ่นของไทยได้น้อยลงไปมาก เพราะแบบนี้จึงสามารถยืนยันได้ว่าการมาของหอยเชอรี่ไม่เพียงแต่สร้างผลกระทบต่อไร่นาแล้ว มันยังส่งผลต่อหอยชนิดอื่นๆอีกด้วย หอยเชอรี่กินต้นข้าวได้มากแค่ไหน หอยเชอรี่จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์รุกรานที่ทำให้แหล่งที่อยู่อาศัยเสื่อมโทรม พวกมันชอบกินต้นข้าวในช่วงที่เป็นต้นกล้ามากที่สุด จะกินน้อยลงในระยะแตกกอเต็มที่ โดยการกินของพวกมันจะเริ่มจากส่วนโคนของต้นข้าวที่อยู่ใต้น้ำ จากพื้นดินสูงขึ้นมาไม่เกิน ห้าจุดสอง เซนติเมตร เมื่อต้นข้าวหักลง มันจะเริ่มกินต่อไปจนหมดไม่เหลือแม้แต่ใบข้าวที่ลอยอยู่ในน้ำ หอยเชอรี่หนึ่งตัวจะใช้เวลากินต้นข้าวในระยะแรกๆหมดต้นภายใน หนึ่งถึงสอง นาที ทั้งนี้หอยขนาด หก เซนติเมตร จะกินต้นข้าวอายุ สิบ วันได้ ยี่สิบหกถึงสี่สิบ ต้นต่อวันวิธีที่ชาวนาใช้กำจัดหอยเชอรี่ในช่วงแรกของการระบาด ก็อย่างที่เห็นหอยเชอรี่หนึ่งตัวสามารถกินข้าวได้เป็นสิบต้นในหนึ่งวัน เพราะแบบนี้การมีหอยเชอรี่ในนาข้าวถือเป็นภัยพิบัติสำหรับชาวนา โดยเฉพาะเมื่อยังไม่รู้วิธีกำจัดหอยชนิดนี้ สิ่งที่พวกเขาคิดได้และเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญในตอนนั้นแนะนำให้ใช้ก็คือใช้สารเคมีที่ชื่อว่า แอนโดซัลเฟน ซึ่งเป็นยาฆ่าแมลงที่มีความเป็นพิษสูง และยังสะสมในสิ่งมีชีวิตได้ดี โดยในตอนนี้สารเคมีชนิดนี้ถูกห้ามใช้แล้วใน ห้าสิบ ประเทศ สำหรับในประเทศไทยห้ามใช้สารเคมีชนิดนี้ในปีพ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด แม้ว่าสารเคมีชนิดนี้จะจัดการหอยไปได้บ้าง แต่ผลข้างเคียงกลับร้ายแรงกว่า นั่นเพราะมันเกิดการตกค้างของสารพิษดังกล่าว จนทำให้สัตว์หลายชนิดโดยเฉพาะกบเขียดในทุ่งนาลดจำนวนลงไปอย่างมาก แต่ถึงอย่างนั้นชาวนาก็ยังใช้อยู่ดี เรียกว่าเป็นยุคมืดของสัตว์ท้องถิ่นที่ต้องหากินในนาข้าวเลยทีเดียวเข้าสู่ยุคการกำจัดหอยด้วยศัตรูตามธรรมชาติ วันเวลาผ่านไปหลายปี คนไทยเริ่มเรียนรู้ที่จะกินหอยเชอรี่ ประกอบกับการห้ามใช้สารเคมีหลายชนิด จึงทำให้ไร่นาเริ่มอันตรายน้อยลง นกปากห่างก็เริ่มลงมาที่ไร่นามากขึ้น และนกปากห่างที่ปกติเป็นนกอพยพก็บินมาเข้าไทยมากขึ้นเรื่อยๆ บางกลุ่มไม่ย้ายออกไปอย่างที่เคยทำ อาจเป็นเพราะหอยที่พวกมันชอบเยอะเหลือเกิน ด้วยเหตุนี้นกปากห่างจึงไม่ยินดีที่จะออกไปจากแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์และมันก็ได้กลายเป็นศัตรูโดยธรรมชาติของหอยเชอรี่จนถึงทุกวันนี้ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะหอยเชอรี่ไม่ได้หมดไปจากไร่นา พวกมันยังคงระบาดอยู่ในบางพื้นที่ เพียงแต่มีจำนวนน้อยลงเท่านั้น และที่สำคัญหอยเชอรี่ที่พวกเรากินกันอยู่ ส่วนใหญ่ก็เป็นหอยเลี้ยง ด้วยเหตุนี้หอยเชอรี่ที่อยู่ในธรรมชาติที่ถูกจับจริงๆ จึงเป็นบางพื้นที่เท่านั้น เมื่อเราเผลอพวกมันก็พร้อมที่จะออกมาไถต้นข้าวจนเตียนได้เสมอนกปากห่างมีมากเกินไปก็ไม่ใช่เรื่องดี นกปากห่างช่วยกำจัดหอยเชอรี่ได้มาก โดยงานวิจัยบอกว่ามันช่วยลดจำนวนหอยเชอรี่ไปจากไร่นาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำนาไปในตัว แต่หอยหลายชนิดที่มีถิ่นกำเนิดในไทยอย่างหอยขม หอยกาบน้ำจืดก็โดนไปด้วย แถมนกปากห่างยังมีวิธีการทำรังบนต้นไม้แบบกลุ่มหรือโคโลนีทำให้ต้นไม้ในบริเวณนั้นเสื่อมโทรมลงหรืออาจจะตายได้เลย และยังส่งผลต่อทัศนียภาพของชุมชนโดยรอบ พวกมันยังสามารถสร้างความเสียหายในพื้นที่ทางการเกษตรได้อีกด้วย มีหอยที่เข้ามาก่อนหอยเชอรี่หรือไม่ คำตอบคือมีแน่นอน โดยชนิดเด่นคงเป็นหอยที่ชื่อว่าหอยทากยักษ์แอฟริกา มันเป็นหอยที่เข้ามาในประเทศไทยในช่วงปีพศสองห้าศูนย์ศูนย์ ในฐานะสัตว์เลี้ยงแปลกประหลาด และหอยชนิดนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับหอยเชอรี่ ตรงที่มันเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยสายพันธุ์เอเลี่ยนที่เลวร้ายที่สุดในโลก และในสายตาคนไทย มันอาจเป็นภัยพิบัติที่น้อยกว่าหอยเชอรี่ เพราะหอยทากยักษ์แอฟริกาเป็นหอยบก มันจึงไม่ค่อยชอบลงน้ำด้วยเหตุนี้จึงมีปัญหากับนาข้าวน้อยกว่า แต่หอยชนิดนี้ก็กินดุมากทีเดียว เป้าหมายส่วนใหญ่ของมันคือพืชผักที่อยู่บนบก ซึ่งมีอยู่มากมายที่พวกมันสามารถกินได้ ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลัง มะละกอ ถั่วลิสง และถั่วชนิดต่างๆ แตงกวา แตงโม แน่นอนว่าไม้ดอกไม้ประดับที่คนไทยชอบปลูกกันก็โดนมันกินได้เช่นกัน ที่ดูมันไม่ค่อยกินก็คงจะเป็นต้นหญ้าที่ใช้ปูพื้นละมั้งสรุปคือในตอนนี้หอยเชอรี่โดนคู่แท็กทีมอย่างมนุษย์ซึ่งเป็นคนไทย ผู้มีเมนูเด็ดมากมาย ที่เปลี่ยนหอยที่เคยเกือบกินไม่ได้ให้กลายเป็นมื้ออาหารสุดหรูได้อย่างน่าประหลาด ประกอบกับหอยพวกนี้ยังโดนนกปากห่างและเป็ดไล่ทุ่งหลายแสนตัวที่ประจำการอยู่หลายพื้นที่ทั่วประเทศ ค้นหาและจับกินพวกมันทุกวัน จนทำให้คนไทยอย่างพวกเราจำเป็นต้องเลี้ยงหอยเชอรี่เพิ่มขึ้นเพื่อให้พอกิน และหากถามว่านกปากห่างกินได้หรือไม่ หากไม่ติดว่าผิดกฎหมายก็ต้องกินได้อยู่แล้วผมเองก็เคยเห็นคนเอาหนังสติ๊กยิงนกชนิดนี้เพื่อเอาไปกินอยู่เหมือนกัน เห็นเขาว่าเนื้อไม่ค่อยมี แต่ก็กินกันตายได้ แน่นอนว่าผมไม่แนะนำ เพราะยังไงซะนกชนิดนี้ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องการระบาดที่แท้จริงของหอยเชอรี่ อ้างอิงบันทึกของกรมประมง สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาก่อนบ๊ายบาย